มีรถจอดอยู่ดีๆก็ขึ้นไปเหยียบแม่งเลย แล้วก็เต้นให้ด้วย เออ เอาสิ จีเนี่ยเป็นวงที่อะไรๆมันก็ดีหมดอะนะ แต่มันก็จะมีอยู่อย่างหนึ่ง ชวนวิเคราะห์วงเกาหลี ep สองนะครับ เนื่องจากทำ อี พี แรกแล้วรอดนะครับ ก็เลยมาต่อกันที่ ep สองเลยและแขกรับเชิญในวันนี้ของเรานะครับ ก็คือ อิทจีก็เหมือนเดิมนะครับ รายการนี้เนี่ยจะไม่พูดถึงสิ่งที่เป็นพื้นฐานนะครับผมสวยเต้นเก่งร้องเพลงเพราะอะไรเงี้ยคือไม่เอานะครับ เรามาเริ่มที่จุดเด่นของ ITZY กันก่อนนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นเสน่ห์ของวงนี้เลยแหละ ที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ทันสังเกตนะ หรือเปล่า หรืออาจจะสังเกตก็ได้ แต่ว่าก็เคลมไปก่อนว่าทุกคนไม่สังเกตนะครับ ทุกคนจะได้กดเข้ามาดูคลิป วงนี้เนี่ยจะมี ภาพลักษณ์ที่แบบเป็นร้ายๆนะครับ ร้ายแบบว่าโซนๆแก่นๆนะครับ เป็นเด็กแสบ มีความเป็นกบฏนิดๆ ใจแตกนิดนึง ก็ไม่นิดนะ ก็เยอะอยู่ อิทจีจะมีความแหกกฎซ่อนอยู่เสมอ อย่างตึกธรรมดาธรรมดาเนี่ยก็จะมีสีขึ้นพึบพับพึบพับเป็นไฟดิสโก้อย่างนี้เลย มีรถจอดอยู่ดีๆก็ขึ้นไปเหยียบแม่งเลย แล้วก็เต้นให้ด้วย เออ เอาสิ สะพานโค้งโชว์ด้วยเป็นของแถม ให้รองเท้าส้นสูงมาก็ถอดแล้วก็เดินเท้าเปล่านี้เลย ป้าง ไม่มีใครมาสั่งมาบังคับกูได้ทั้งนั้น เป็นไงล่ะมึง ผู้หญิงก็ซิ่งได้นะเว้ย ไม่เชื่อดูนี่กูดิฟโชว์แม่งเลย ป้ายบิลบอร์ดสูงอันตรายขนาดนี้กูก็จะขึ้น สวยขนาดนี้มึงมาขังกูได้ยังไง มึงเจอนี่แน่ฟันแม่งเลย กูเกี้ยว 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 และไม่เพียงเท่านั้นนะครับ ก็คือเนื้อหาใน เอ็ม วี ของ อิทจี เนี่ย บอกเลยว่าถ้า แปลออกหรือไปกดซับเอาก็ได้ ไปกดซับดูดูซับไตเติลเอา ที่ไม่ใช่ซับนรก เนื้อหาเพลงของวงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กผู้หญิงยุคใหม่ มักจะเป็นทำนองที่แบบสนับสนุนให้ทุกคนเป็นตัวเองให้มีความมั่นใจ เพลง dalla dalla เนี่ยจะมีความหมายที่ทำให้คนเราภูมิใจกับความแตกต่างของตัวเอง โดยไม่จำเป็นต้องแคร์ standard ในสังคม เพลง Icy กินยั่ว ไม่ใช่ Icy เฉยๆ ก็จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับการให้คนเราเนี่ยก้าวผ่านคำติฉินนินทา อย่าไปเสียเวลากับมัน เพลง Wanna Be Me เนี่ยก็จะเป็นความหมายที่ทำให้คนเราเนี่ยกล้าที่จะเป็นตัวเอง เพลง Not Shy เนี่ยก็สนับสนุนให้คนกล้าที่จะพูดความรู้สึกของตัวเองออกมา วงนี้เนี่ยน่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กผู้หญิงยุคใหม่มากๆเลย น่าจะถูกใจแบบเด็ก ผู้หญิงเกาหลีด้วย เพราะว่าแบบเออประเทศนั้นก็ค่อนข้างจะอยู่ในกรอบแล้วก็ standard อะเยอะมากครับ บอกเลยว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่จะต้องต่อกรกับอีแก่บ้านน้ำลายเยอะๆนะครับ เหมาะมากที่จะฟังเพลง ITZY เอ้ยแต่อีแก่บ้านน้ำลายเมื่อกี้นี้คือแบบไม่ได้ไม่ได้หยาบคายนะ คือมันเป็นมีมเว้ย
เอ็งอย่าหมายสูงนักเลยคำโบราณเขาสอนไว้นะคะจะบอกให้ว่าจะไฟสูงเกินศักดิ์ จะไฟรักเกินงามเอ็งรู้ไว้ด้วย
อีแก่บ้าน้ำลายพูดพากอะไรไม่รู้เรื่อง สอนเองซะก่อนเถอะ
สมมุติว่าทะเลาะกับคนหัวโบราณมาก็มาเปิดเพลง ITZY ฟังแล้วก็แบบกลับไปเถียง I don't need to be somebody I wanna be me be me อย่างเงี้ยเลยไปเลย I don't wanna be somebody I wanna be me ทำเหี้ยอะไร ทีนี้มาพูดถึงจุดอ่อนของ อิทจี กันบ้าง อิทจี เนี่ยเป็นวงที่อะไรๆมันก็ดีหมดอะนะ แต่มันก็จะมีอยู่อย่างหนึ่ง ซึ่งถ้าเราจะบอกว่าเป็นจุดอ่อน จะมีคนโกรธไหม และ เขาคนนั้น ก็คือ
허리는 너무 가는데 힙이 커. 맞는 바지를 찾기 너무 힘들어. Oh yeah.
คือก็ไม่ได้อยากจะสบประมาทนะเว้ย แต่แบบเพลงของ อิทจี ที่เราฟังเรารู้สึกว่ามันเอ๊ะ มันแปลกๆ มันยังไง มันแหม่งๆเงี้ย พอเราไปเสิร์ชชื่อคนแต่งปุ๊บ มันก็คือคนเดียวกัน แล้วคนคนนั้นก็คือ คือมีอยู่สองเพลงของ อิทจี ที่เราเกลียดมาก คือสองเพลงนี้มันแปลกจริงๆเว้ย มันไม่ได้เป็นการแจ้งความเท็จนะเว้ย คือไปอ่านกระทู้ต่างๆมาเนี่ย ไอ้สองเพลงนี้คือเป็นประเด็นเยอะสุดละ
다들 blah blah 참 말 많아 난 괜찮아. 계속 blah blah They keep talking.
ฮะ ฮะ อะไรนะ อะไรบ้าๆนะ อีกเพลงหนึ่งที่ไม่ชอบเลยก็คือ Not Shy เนาะ ไม่อาย ไม่อาย ไม่ใช่ฉันอย่างเงี้ย ตอนเราดู เอ็ม วี Not Shy ครั้งแรกเนี่ย เราก็ เป็นอย่างเงี้ย
Not shy, not me. Give me da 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 da.
ส่วนเพลงอื่นๆของ อิทจี เนี่ย เรียกได้ว่าแบบพรีเมียมหมดเลย ฟังครั้งแรกคือแบบโดนทุบหัวเข้าบ้านเลย แบบติดหู โอกาสการเติบโตของวงนี้เนี่ย ก็บอกได้เลยว่า คือมัน มัน มันมาดีทุกอย่างอะ คือแค่รักษา คือแค่สม่ำเสมออะ อย่าทิ้งช่วงนาน ตีเหล็กก็ต้องตีตอนร้อนๆ แต่คือตอนที่เหล็กร้อนๆ มึงก็ปล่อยเพลงแปลกๆออกมา ซึ่งมันก็มาจากเขาคนนั้น แต่แนวเพลงของ อิทจี อะ รู้สึกว่ามีความแบบ global อะ ได้หมด เพลงของวงนี้เนี่ยเป็นลักษณะของ เพลงที่คนเกาหลีก็ชอบ คนอินเตอร์ที่เป็นโซนอเมริกาอะไรเงี้ยก็ชอบ เพราะว่ามันมีความเป็น อี ดี เอ็ม มีความเป็น อี ดี เอ็ม ผสมอยู่เยอะ แล้วก็ ต่างชาติที่เป็นแบบโซนเอเชียก็ชอบ อย่างวงอื่นๆเนี่ยบางทีมันเป็นมันเป็นสไตล์แบบที่คนเกาหลีชอบ แต่แบบชาวต่างชาติเขาเอียน บางวงเนี่ยก็จะเป็นลักษณะที่แบบโห อี ดี เอ็ม จ๋าเลย ตีตลาดต่างชาติแบบแตกกระจายมาก แต่ว่าปรากฏว่าที่เกาหลีคือเฉยๆอะไรเงี้ย เพลงเขามันค่อนข้างที่จะ global อ่ะ ซึ่งถ้าโปรโมทดีๆมันไปได้ไกล แต่มันชอบมาสะดุดกับอะไรแปลกๆอ่ะทุกคน คือเข้าใจใช่ไหมว่าอะไรแปลกๆอ่ะ
다들 blah blah.
แต่ก็นั่นแหละ เราจะไปว่าสองเพลงนั้นหรือว่าว่าคนแต่งเพลงก็ไม่ได้ เพราะว่า ทุกอย่างมันก็มีคนชอบและคนไม่ชอบเนาะ มันมีคนไม่ชอบ ก็ต้องมีคนชอบ เราจะพูดซ้ำทำไม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ เอ่อ อี พี สอง นะครับ วิเคราะห์วงเกาหลี ถ้าเกิดว่าทุกคนยังชอบอยู่ก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่อยากคิดไปเอง ไม่อยากทำคลิปออกมาแล้วคุยกับกำแพงนะครับผมก็ช่วยกัน กดไลค์ให้รู้ถึงสัญญาณของสิ่งมีชีวิต และถ้าคอมเมนต์ก็จะเป็นพระคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ ถ้ารายการนี้ได้ไปต่อนะครับใน อี พี สาม ก็มารอกันนะครับว่าใครจะเป็นวงถัดไปที่ได้มาเป็นแขกรับเชิญในรายการนี้